น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ไลฟ์สาระชาแนลนำพาท่านผู้ฟังมารับฟังเรื่องราวดีๆในหัวข้อไม่เคยโดนไม่รู้วิบากกรรมที่ต้องชดใช้ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ท่านผู้ฟังครับความเชื่อเรื่องกรรมเป็นความเชื่อที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาและผูกพันกับสังคมไทยมาช้านาน แต่คนไทยมักเข้าใจผิดใช้คำว่ากรรมในความหมายที่เป็นผลในทางลบ คือหมายถึงสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น เรียกว่ากรรม ดังคำกล่าวว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรนักหนา บ่อยครั้งเมื่อมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต หรือแล้วแต่บุญแต่กรรม เมื่อสิ้นหวังและหมดความพยายามในสิ่งใดแล้ว มักโยนให้เป็นเรื่องของโชคชะตา คนเข้าใจความหมายของกรรมในทางไม่ดี เอาบุญเป็นฝ่ายดี แล้วเอากรรมเป็นฝ่ายตรงกันข้าม นอกจากนั้นเมื่อมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น โดยไม่ทราบสาเหตุ ยังเรียกว่าประสบเคราะห์กรรม หรือโดนกระทำจากสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ จำเป็นต้องไปพึ่งพาไสยศาสตร์หรือโหราศาสตร์ เพื่อถามดวงชะตาราศี หรือสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ เพื่อแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นในยุคปัจจุบันคนสมัยใหม่ มักไม่เชื่อเรื่องกรรม เพราะไม่ทราบว่ากรรมนั้นจะให้ผลอย่างไร ให้ผลเวลาไหน ให้ผลจริงหรือไม่ จึงมีคำกล่าวที่ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป สมเด็จองค์พระประถมสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า กรรมเป็นตัวจำแนกแจกสัตว์ให้ไปอุบัติในภพต่างๆ มนุษย์ทุกวันนี้เกิดมาแล้วล้วนมีกรรมติดตัวมาด้วยทุกผู้ทุกนาม ทั้งในอดีตชาติจนกระทั่งปัจจุบัน ไม่เว้นแม้แต่ผู้ทรงศีล แต่จะมากน้อยหนักเบาสักเท่าไรขึ้นอยู่กับการกระทำ ไม่ว่าเชื้อชาติไหน ศาสนาใด อย่างไรก็ได้ กรรมนั้นไม่เลือกชาติชั้นวรรณะ อย่างไรก็ดีโดยเฉพาะชาวพุทธที่ตระหนักดีถึงบาปบุญคุณโทษ ใช้หลักธรรมคำสอนขององค์พระปฐมสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ครองสติทั่วไป แบบง่ายๆสั้นๆนั่นคือศีลห้าแต่ใช่ว่าจะปฏิบัติได้ตรงตามนั้นทุกข้อตราบใดเมื่อมนุษย์ยังปล่อยให้กิเลสตัณหาราคะความโลภโกรธหลงการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอิจฉาริษยาให้มีอิทธิพลเหนือจิตใจและใช้หลักธรรมก็จะส่งผลให้การครองชีวิตใช่จะสงบสุข ในทางกลับกันยังพอกพูนวิบากกรรมให้หนาขึ้นจากที่เรามีกรรมหนักอึ้งติดตัวมาตั้งแต่อดีตมากเท่าใดก็ไม่อาจจะล่วงรู้ได้หากในชาติปัจจุบันยังเดินหน้าสร้างกรรมอย่างไม่หยุดหย่อนชีวิตก็ยากที่จะพบทางสว่างกลับกันจะทำให้เกิดทุกข์หนักและมีกรรมติดตัวจนไม่สามารถสลัดให้พ้นได้ท่านผู้ฟังครับพระอริยเจ้าเสวยกรรมเหมือนมนุษย์หรือไม่ไม่ว่าพระอริยเจ้าเหล่าสาวกต้องชดใช้กรรมวิบากกรรมในการเคยแกล้งโคไม่ให้ดื่มน้ำชาติหนึ่งในอดีตองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดเป็นคนเลี้ยงโค ต้อนโคไปเลี้ยงเห็นแม่โคแวะดื่มน้ำข้างทางกลัวว่าจะชักช้าจึงไล่แม่โคไม่ให้ไปดื่มน้ำด้วยการแกล้งเอาไม้กวนน้ำให้คุณบาปกรรมในอดีตชาตินั้นส่งผลมาถึงชาตินี้คือทรงกระหายน้ำแล้วทรงตัดให้พระอานนท์ไปตักน้ำให้แต่เนื่องจากมีขบวนเกวียนผ่านมาทำให้น้ำขุ่นจึงทรงไม่ได้เสวยน้ำสมปรารถนาในทันที ทรงตัดอย่างนี้สามครั้งจึงได้เสวยน้ำเมื่อคราวใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเรื่องนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสเล่าถึงบุพกรรมของพระองค์เรื่องที่สองขณะที่ประทับอยู่ใกล้สระอโนดาตให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่าชาติปางก่อนนั้นพระองค์เมื่อครั้นเกิดเป็นนายโคบาลต้อนโคไปเลี้ยงได้เห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำจึงห้ามมันไม่ให้ดื่มน้ำด้วยผลกรรมนั้นในภพสุดท้ายพระองค์จึงกระหายน้ำก็ไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนา พระองค์ยังทรงกล่าวถึงวิบากกรรมอีกว่าก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานหลังจากเสวยพระกยาหารที่นายจุนทะได้จัดถวายหลังจากนั้นเกิดอาการประชวรอย่างรุนแรง ลงพระบังคนหนักเป็นโลหิต กล่าวคือถ่ายอุจจาระเป็นสีเลือด ทรงมีทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ทรงกระหายน้ำอย่างมาก แต่ทรงใช้สติสัมปชัญญะข่มทุกขเวทนาไว้ ทรงตรัสให้พระอานนท์ออกเดินทางต่อไปยังเมืองกุสินารา ระหว่างทางทรงหยุดพักและรับสั่งให้พระเถระนำน้ำดื่มมาถวาย แต่พระอานนท์กราบทูลว่าน้ำในแม่น้ำตรงนั้นมีน้ำน้อย และถูกกองเกวียนห้าร้อยเล่มเหยียบย่ำไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็ไม่ตักมาถวาย จนพระองค์ตรัสรับสั่งในครั้งที่สาม พระอานนท์จึงไปตักน้ำมาถวาย ให้พระองค์ได้ทรงดื่ม และน้ำที่พระอานนท์ไปตักนั้น กลับเป็นน้ำใสสะอาดน่าอัศจรรย์ใจ กรรมเก่าจากการเคยฆ่าน้องชายต่างมารดา ในชาติหนึ่งในอดีตพระองค์เกิดเป็นลูกเศรษฐี บิดาของพระองค์มีภรรยาหลายคน ภรรยาคนหนึ่งมีลูกชาย พระองค์เกรงว่าทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งไปให้น้องชายต่างมารดา จึงลวงน้องชายไปฆ่าที่ซอกเขาแล้วเอาหินทับไว้ ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดในนรกนานหลายปี เกิดมาในชาตินี้ แม้จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็ส่งผลให้พระองค์ถูกพระเทวทัตกลิ้งหินมากระทบพระบาทจนห่อพระโลหิต กรรมเก่าจากการเคยนำทหารออกศึกในชาติหนึ่งในอดีตพระองค์เกิดเป็นแม่ทัพนำทหารออกรบฆ่าศึกตายเป็นจำนวนมากด้วยหอก ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แม้เกิดมาในชาติสุดท้าย หลังจากที่พระเทวทัตทำให้พระองค์ทรงห่อพระโลหิตแล้ว เสด็จไปให้หมอชีวกรักษา หมอชีวกได้รักษาโดยการปรุงยาอย่างแรงกล้า เพื่อสมานแผลให้ แล้วปิดแผล หมอเข้าไปทำธุรกรรมในเมือง แต่กลับมาไม่ทันเอายาออก ประตูเมืองปิดก่อน ทำให้พระองค์เกิดความเร่าร้อนในสรีระตลอดเวลา ซึ่งต่อมาได้รับสั่งให้พระอานนท์นำยาที่ปิดแผลนั้นออกให้ตอนค่ำนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับการสร้างบุญอยู่เป็นนิจกล่าวคือการทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส การสร้างบุญอยู่เป็นนิจไม่คิดเบียดเบียนใคร ก็จะพบหนทางที่ดีได้ แม้ผู้บรรยายเองก็เชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริง ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต แต่หลายคนมองข้ามไปเพราะคิดว่าทำผิดเบียดเบียน ไม่เห็นจะเป็นอะไร ในชาตินี้เพราะเขายังอยู่ดีมีสุขท่ามกลางความมั่งคั่ง หากจะชดใช้ก็เป็นชาติหน้า และไม่รู้ว่าชาติหน้านั้นจะมีจริงหรือไม่ แต่ชาตินี้เกิดมาแล้วกอบโกยได้กอบโกยไว้ก่อน โดยเบียดเบียนผู้อื่น คิดอย่างนี้ก็ผิดแล้ว คนเช่นนี้เขาจะรู้สึกได้ก็ต่อเมื่อมีคนเหนือกว่ามาเบียดเบียนเขา เมื่อนั้นเขาก็จะรู้ว่าความทุกข์เป็นอย่างไร นั่นคือเวลาที่กรรมตามทันนั่นเอง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ